หยิ่นขา
ครับผม
อ่าวันนี้ค่ะ
มาค่ะวันนี้รับบทนายแบบท่านหนึ่งเป็นไงบ้าง
นายแบบท่านหนึ่งก็ดีใจครับที่แบรนด์นิยมยีนชวนเรามาเดินแบบแต่ก็ก็ดีใจแหละเพราะว่าเดินเป็นการเดินแบบที่ไม่เกร็งอะเพราะว่าเขาเขาบอก
อ่า อ่า
mood ว่าเป็น mood สนุกสนุกเหมือนอยู่ในปาร์ตี้ก็ให้โยกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า อ่า เออเรา
ความความยีน
เราร้างราเราร้างราแคทเวทีแคทวอล์กไปนานขนาดไหนละ
อะไรนะครับ
ร้างรากับเวทีแคทวอล์กไปนานขนาดไหนละห่าง
ห่างหายไปนาน
อ๋อ
หายอ่ะ
นานครับนานนานมากจริงๆเดินไม่บ่อยครับเพราะปกติเดินทั่วไปสะดุดนู่นสะดุดนี่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะต้องไหว้พระขอพรนิดนึงเวลาเดิน
เอา
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเหมือนมีเขินๆนิดๆเป็นไง
จริงขนาดนั้นเหรอ เออ
ก็เขินแล้วผมต้องมองพื้นมองอะไรบ้างกลัวสะดุด
เออเออ
จริงๆตัวหยินเอง
อะไร
จริง
เป็นแฟนของยีนอยู่แล้ว แต่ง
เออ
เออ
ตัวสไตล์แบบยีนอยู่แล้วใช่ไหมคะในชีวิตประจำวัน
เรียกผมว่าใช่เลยแหละเพราะว่ามันแต่งง่ายครับบางทียีนหนึ่งตัวใส่ได้สองสัปดาห์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
โอ้โห
ล้อเล่นนะฮะ
เออ
<laughs>
อาจจะจริงก็ได้
เออ อย่างวันนี้มีสองลุคเลยค่ะ
อ่า
คอลเลกชันวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อืมลุคอะไรบ้าง
เออคอลเลคชันใหม่นี่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เรายังไง
ตอบโจทย์ครับจริงๆผมชอบตัวตัวที่ใส่ตอนแรกมากเพราะว่าโดยทั่วไปปกติยีนที่กางเกงเขาเรียกว่าอะไรผ่าขาอะไรเงี้ยมัน
อ่า อ่า
อ่า
ก็จะมีเส้นด้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่มีนะ
อ่า ใส่สบาย
หรือผมดูผิดแต่ไม่มีแหละ
อ่า
ไม่มัน smooth
อ่า
เรารู้สึกว่าใส่มัน
ใส่แล้ว
smooth ครับแล้วก็ช่วงนี้ชอบใส่ยีนที่สบายๆขามาก
อืม อืมอย่างอย่างนี้เออเออ
เอออากาศด้วยเนาะ
จริงครับอากาศช่วงนี้ร้อนเกิน
อย่างนิยมยีนนี่เป็นยีนแบรนด์ของคนไทยด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้างถ้าเกิดพอเป็นยีนแบรนด์ของคนไทยแล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เฮ้ยผมว่าคนไทยเราก็ไม่แพ้ชาติไหนอยู่แล้วถ้าเกิดตั้งใจทำอะไรก็ดีครับใส่ใส่แบรนด์ไทยก็สนับสนุนแบรนด์ไทยแล้วก็ช่วยกันผลักดันให้เป็นแบรนด์ระดับโลกไปเลยครับ
อืม
พี่หยินฝากนิดนึงค่ะฝากนิดนึงสำหรับใครสนใจในคอลเลคชันนี้ยังไงบ้าง
อ่า
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับจริงๆผมว่าคอลเลคชันนี้ครับมีเยอะแหละอย่างที่พี่ๆนายแบบเขาก็ได้เดินกันไปนะฮะก็ใครว่างๆใครกำลังหาเสื้อผ้าเซ็ตใหม่หรือว่าตรงตาม season ตรงอะไรก็ไปเดินเข้าไปหา walk in ดูชุดได้เลยครับแล้วก็ mix and match ยีนแต่งง่ายครับแต่งง่ายมากเสื้อยืดเกงยีนก็ก็จบแล้วจริงๆ
อ่าอ่ะเล่าถึงเรื่องก่อน
อ่ะ
เอาเอาเอาเรื่องนั้นก่อนเอาเอาละครที่หลังเพราะนี่
อ่ะ
อ่า
กำลังจะทำอะไรด้วยเอาเรื่องอื่นก่อน
อ่ะไอ้หญิงนี่
ยีน
ช่วงนี้คุณคุณพ่อเป็นไงบ้างตั้งแต่กลับมาอยู่มาพาคุณพ่อมาอยู่เมืองไทยแล้ว
เอออัปเดตหน่อยเห็นว่าเขามีกิจกรรมกันเยอะอยู่
อัปเดตชีวิตคุณพ่อหน่อย เออ
ก็ดีครับเขาก็มีความสุขดี
อืม
เป็นออกไปทางพ่อบ้านเยอะขึ้น
อ่าฮะ
คือมีกิจกรรมกันเยอะขึ้นใช่ไหมหมายความว่า
จริง
อุ๊ยถ้ากิจกรรมบ้านผมเน้นใช้ชีวิตเหมือนเหมือน The Sims อะเหมือนต่างคน character หนึ่งไปทำโน่นไปทำนี่
ๆเออ เออเออ
ไปทำนั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่กลับมาสัมผัสได้ว่าเขาเป็นพ่อบ้านเยอะขึ้น
คืออ่า
สมัยก่อนเวลาเขาทำงานกินข้าวตามสไตล์ต่างชาติอะครับ
อ่า อ่า
เอ้าเราทำงานมาแล้วอะคุณก็ไปล้างจานสิ
อ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ
าก็คือใช้แบ่งหน้าที่กันแต่อันนี้คือ
ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าทุกวันนี้
เขารับหน้าที่พ่อบ้าน
ทำกับข้าวกวาดพื้น
เออ
อ่
นู่นนี่นั่น
เออ
า
ผมกินเสร็จก็แบบปกติก็จะไปเก็บเองนะไม่ใช่แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเอง
เออ เออ เดี๋ยวป๊าเก็บเองเออ
น่าน่ารักขึ้นนะครับน่ารัก
เออป๊ามีความสุขขึ้นไหมหยินตั้งแต่ได้ว่าเออได้มาใช้ชีวิตกับครอบครัวได้อยู่ได้อยู่กับครอบครัวเต็มตัวอะไรเงี้ย
เหมือนมาได้พักอ่ะเหมือนมาได้มาพักอะไรอย่างงี้ด้วย
มีความสุขขึ้นครับผมปกติเขาจะ low tech มากๆเลย
อ่า
พอตอนนี้สั่ง ช็อปออนไลน์เป็นนะ
อา
ผมเห็นรถกระบะมาบ้านผมวันหนึ่งอะมาทุกวัน
หลายรอบหลายรอบ
เออ
แถวนู่นมาส่งแถวนี่มาส่ง
แสดงว่าเริ่มช็อปปิงออนไลน์
ครับผม
เขาบอกมีบ่นเหงาๆไหมไม่เลยอยากจะทำงานอะไรอย่างนอกจากเป็นพ่อพ่อบ้านแล้วอะไรเงี้ย
เออบางทีอยู่อยู่แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยไม่เคยพูดให้ผมฟังแต่ว่า แล้วผมก็คิดว่าเขาน่าจะไม่อยากกลับไปทำแล้วแหละว่าน่าจะ
อา
งานของเขาก็นั่นแหละปัดกวาดเช็ดถู
อา
ล้างรถ
อา
ทั่วไป
เหมือนเขาก็เขาเขาเขาคือเขาเป็นนักธุรกิจมาก่อนทำงานมาก่อนเลยเขาเขาปรับอยู่ตอนนี้คือปรับตัวได้เหมือนเกษียณตัวเองเลย
เรา พอมันมาอยู่แบบนี้นิ่งๆอย่างเงี้ยเออเป็นไงบ้าง
นักธุรกิจนะครับก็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 นั่นแหละฮะ
อา
อยู่นิ่งๆผมว่าก็ก็ถูกแล้ว ถูกแล้ว
<laughs>
ไม่เพราะในในส่วนตัวผมรู้สึกว่านักธุรกิจ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันหรอก
อา
ถ้าถ้าเกิดปรับตัวไม่ได้แล้วยังทำต่อยากแล้วก็ผมว่าเขาเป็นคนที่ยอมรับด้วยว่าเออ
เออมันจะยาก
generation มันเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า ถึงเวลาก็คืออยากให้คุณพ่อพักจริงๆนั่นแหละ
ถูกครับพักอยู่เฉยๆด้วย
เออมี
เหมือน
plan อยากจะชวนกันไปแบบไปเที่ยวไปอะไรจริงจังกันแบบสักยาวๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีครับ
เพื่อจะ relax จริง
มีแต่ว่า ผมเคยพาไปแล้วรอบนึง
ๆเออ
อา
แต่ ดูทุกคนดูไม่มีความสุข
อืม
ห่วงหมาครับ
เอาห่วงเป็นห่วง
<laughs> ผมจะตัวแสบ
ขนาดขนาดผมเอาเพื่อนมาช่วยเลี้ยงแล้วนะก็จะแบบ
เออก็ยังเป็นห่วง
ไปเที่ยวอ่ะได้วันหนึ่งให้กลับเลย
อยากกลับมาดู
เพราะว่าเป็นห่วงแบบเฮ้ยป่านนี้ซูรูจะเป็นยังไงเนี่ยอยู่ทุกคนตอนนี้โฟกัสไปที่
คือ
คือ
ซูรู
กลัวกลัวตรงนี้
พอเขาได้มาอยู่บ้านคือเขาก็ติดบ้านใช่ไหมหยินหรือยังไง
ผมผมว่าติดครับ
อืม
ใช่ ไปเที่ยวข้างนอกอะไรทุกวันนี้ชวนไปกินข้าวก็ไม่ไม่ค่อยออกทำกับข้าว
อืม
อ
เอง
อยากจะใช้เวลาอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว
า
ใช่ครับ
มากกว่าข้างนอก
หรือว่านี่เป็นของวัยทอง
<chuckles> อย่างอย่าง
ไม่ได้เวลาพักผ่อน
เริ่มเริ่มเริ่ม
อา
ไง
เริ่มติดบ้านแล้ว
ใช่
อย่างอย่างหญิงเองทำ goal เรื่องของคุณพ่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ goal ในชีวิตของตัวเองเป็นไงบ้างตอนต่อจากนี้หลังจากนี้แล้ว
โกของผมก็ จริงๆตอนนี้ผมก็ถ้าถ้าในถ้าในวงการก็ทำมาหลายๆอย่างแล้วแหละที่ที่โหดรายการเล่นๆเราก็ทำแล้วนักแสดงก็แสดงแล้วนะครับก็
อืม อา
อยาก enjoy กับแฟนๆดีกว่าเพราะว่าเราก็มาช่วงโควิด
อะฮะ
แล้วก็เป็นช่วงที่ไม่ได้เจอกัน
เป็นอะฮะ
แล้วก็พอมีโอกาสได้เจอกันก็ ตอนช่วงโควิดที่ไม่ได้เจอก็ก็มีงานได้ได้วิดีโอคอลบ้างอะไรเงี้ยเราก็ได้คุยกันว่าเออถ้าเกิดสมมติว่ามันเปิดแล้วเนี่ยก็
อา อืม
อยากจะไปเจอตัวจริงๆบ้างอะไรเงี้ยเหมือนให้ได้มากที่สุดก็เนี่ยแหละครับก็ทำตรงนี้ไปก่อนตอนนี้ผมก็ happy กับการได้เจอแฟนๆได้ทำงานบ้าง
อืม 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 อืม
มันไม่ใช่ว่าทำงานแล้วโฟกัสเงิน
อืม อย่างอย่างเดียวเออไม่ต้องโฟกัสเรื่องเงินแล้ว
แล้วอ่ะมันมันเออ เราเรามาทำแล้วก็เนี่ยมาเจอเขา
อะฮะอะฮะ
มาเรื่อยๆ
แสดงว่าชีวิตในโฟโฟกัสในชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน
เปลี่ยนครับ
พอเราโตขึ้นอะไรเงี้ย
อะฮะ
เปลี่ยนก็นั่นแหละอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำ
อืม แต่เมื่อกี้ผมพูดเหมือนที่ว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะอยากจะปรับ
อยาก goal เราอยากไปขนาดไหนเป็นนักร้องเป็นนักแสดงที่ goal goal
คือคือพอเรา คือพอเราอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ยังรับงานแสดงอยู่ครับถ้า
อา
ถ้าเกิดไม่ไม่ไปแสดงที่อื่นเพิ่มเลยแบบ
อา
อยู่หลักตรงนี้เล่นของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้ประสบการณ์อันนี้ไปที่อื่นแล้วก็ไป
อา อา อะฮะ
พัฒนา
เจอคนอื่นเจอ
อื่นนะครับ หาประสบการณ์จากที่อื่นบ้าง
เจอเจอดาราผู้ใหญ่
ว่า อะฮะ
ศิลปินผู้ใหญ่ก็ได้อะไรจากการถ่ายทำแต่ละกองก็ไม่เหมือนกันนะเทคนิคแต่ละที่เราไปเจอก็เหมือนเหมือนคนที่โตมาหลายๆพื้นที่
อา การอา
อืม
ผมก็รับประสบการณ์ตรงนั้น
อา อาจะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นในการพัฒนาตัวเอง
ใช่
งาน งานละครค่ะคุณพ่อ
อ่ะงานละครค่ะล่าสุดขึ้นแท่นเป็น
ขึ้นแทน
เล่น
พระเอก
พระเอก
เล่นไป
เต็มตัว
คำนี้ดูเขินเหมือนกัน
เออ
อา
ยังไม่ชินใช่ไหมพี่
ไม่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 ชินนะไม่ชิน
อืม
ก็นั่นแหละฮะกดดันกดดันเพราะว่าเรื่องนี้ดำเนินคือละครเนี่ยผมผมเพิ่งรู้ว่ามีมากกว่าสิบตอน
มันจะต่างจากซีรีส์
มากกว่า
ใช่ผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้
การการทำงาน การถ่ายทำก็ต่างกัน
ปกติเวลาเราดูซีรีส์ผมดูซีรีส์เกาหลีดูเนี่ย
อ่า
สิบหกตอน
อ่า
อา
สิบสองตอนแม้กระทั่งซีรีส์ที่เราเล่นเองก็สิบตอน
ต่อ
แล้วนั่นแหละบทมาก็ผมไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวมันจะ
อา
เออ
เดี๋ยวมันจะหลุดไปละ
เออ
อา
แต่ความละครมันจะมีความราย
พอ
เออความ
แต่รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ละเอียด
รายละเอียดมันจะเยอะ
ว่าละครละครมัน
อ่ะ
กว่าซีรีส์
ละครมันตอนเยอะก็ตอนเยอะจริงๆครับ
รายละเอียดอืม แต่ละครมันรายละเอียดมันเยอะการทำงานมันก็จะแบบว่าข้ามไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม แตกต่างกัน
ใช่ครับแล้วก็บทบาทก็แตกต่าง
เราต้องปรับตัวยังไงบ้างหยิ่น
ด้วย
ในการที่จะต้องมาทำ จาก จากเล่นซีรีส์มาเป็นละคร
ก็ปรับเยอะครับ
อืม
บทบาท
เรายัง
ค่อนข้างต่างผมก็ทำการบ้านมา
เรายัง เรายังติดการ วิธีการเล่นแบบซีรีส์อยู่ใช่ไหม?
ผมว่าคล้ายๆกันแหละครับจริงๆคล้ายๆแต่ว่าละครอันนี้ผมว่าด้วยเพราะเรื่องนี้แหละมันก็จะมีความสดใสเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
พอลงสนามจริงแล้วมันเอ่อ production ทุกอย่างมันดูยิ่งใหญ่ขึ้นมันทำให้เราเกรงไหมฮะหยิ่น
ก็จริงๆก็นิดนิดนึงแหละครับ
อืม
ใช่ด้วยเรื่องนี้เทคนิคอะไรก็จะเยอะด้วยไม่พูดละ
ไม่พูดแล้ว เธอพูดได้ เธอไม่ได้พูดเรื่องละครไง
<laughs>
เธอไม่ได้พูดเนื้อเรื่อง
อืม
เออ
<laughs> ระวังทุกคำพูด
เออ
นั่นแหละครับก็แล้วก็ยิ่งไปเจอกับอาดาวด้วยเล่นกับ
อ่
อา
อาดาว
า
ดารารุ่นใหญ่
ตอนตอนนี้แบบเปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
อา
เห็นบอกว่ามีไปลงสนามจริงเรียบร้อย
อ่าเป็น
อา
สนามจริงเรียบร้อยสุดเลย
เซตแรกมาแล้ว
อันนี้ไม่ยอมหลุดเลยนะเนี่ย
เออ เป็นไงบ้างฉากแรกในการได้
<laughs>
ได้เล่นละคร ความรู้สึกอา
ฉากแรกเลยครับ ฉากแรก
หมายถึงว่าเอาวันแรกเลยวันแรกที่แบบว่าพอพอก้าวเข้าที่กองอะไรอย่างเงี้ย
เออวันแรกที่เข้าไปกองละคร
หิวข้าวครับข้าวเลย
<laughs> ข้าวกองอร่อยไหม
หิวข้าว
อร่อยมาก
เออ
อ๋อสุดยอดผมติดน้ำใบเตยกองนี้มาก
เออ อา กินน้ำไป
เออ
เพราะ
ผม
เห็นบอกว่าเจออาดาว
ใช่ครับ
อาดาวเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วเราได้แบบขอคำปรึกษาอะไรไหมสำหรับการที่จะต้องอยู่ในกองอะไรเงี้ย
อ่าผมไม่ได้ถามเลยว่าผมเน้นสังเกตวิธีดูการ
<laughs>
ครูพักรัก
แสดง
อา
จำอย่างนี้เหรอ
ใช่
เออ
ผมจะเขินๆสมมติว่าเดินไปแล้วแบบอันนี้ยังไงดีครับมันดูไม่ทำการบ้าน
อืม
อ่
อ
มาไง
า
เราก็ทำการบ้านมาแต่ว่าก็ดูเทคนิคของอาเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
า อา
อืม
ใช่
เห็นว่าเป็นแบบที่รักและเอ็นดูของ
คนใน
ทุกคนในกอง
คนในกอง
กอง
รอครับ
อ่า
เออ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวนี่เพิ่งคิวแรกเดี๋ยวไปเรื่อยๆจะยิ่งสนิทไปกว่านี้
อ่า
อ่ะ
อาจจะเปลี่ยนจากเอ็นดูเป็นอย่างอื่น
enjoy
enjoy แล้วกัน
Enjoy
enjoy ครับ
ผู้กำกับเขาเคี่ยวมากไหมหยิน
ไม่เคี่ยวครับแต่ว่าละเอียด
อืม
หมายถึงว่าภาพในหัวพ่วงกับเป็นแบบนี้ภาพในหัวผมก็แบบนี้บางทีก็มาคุยกัน
อืม
อ๋อมันต้องมาตัดทุน
คุยกันแล้วผมก็ก็ขายขายกันก่อนเล่นว่าเออคราวนี้ผมเป็นงี้นะแล้วก็
อืม อ่า
ไม่ดีกว่า
อืมฮึ
พี่มองเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
อืม
เป็นแบบนี้ก็ปรับ
แต่ยังไม่โดนรับน้องใช่ไหมคะในกอง
ยังครับยังรับน้องมีด้วยเหรอจะต้องมีด้วยเหรอ
อืมเอออืม
เออ
<chuckles>
สักสักเซตหนึ่งแหละ
เตรียมตัวเตรียมตัวยังไงบ้างคะ รับน้องจากแบบพี่ๆ <chuckles>
ผมซ้อมมวยรอนะ
เออ
คุณวอว่าไงบ้าง คุณวอว่าไงบ้าง เพื่อนเรา
ก็ก็น่าจะดีใจกับผมนะแต่ว่ายังไม่ได้คุยไม่ได้คุยกันเขาก็
อืม
อ่า
ก็รู้แหละว่าว่าจะมีละคร
อืม
ตัวเขาก็เพิ่งจะถ่ายภาพยนตร์เสร็จด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ในในอนาคตที่มันจะมีผลงานคู่กันเนี่ยเขาก็ผ่านในอนาคตเขาไม่ได้มันจะมีนะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ในอนาคตถ้าสมมติว่ามันมีเนี่ยตัวเขาก็ผ่านประสบการณ์ถ่ายภาพยนตร์มา
อืม
มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าการรับละครผมก็ต้องเก็บประสบการณ์มาบ้างอะเดี๋ยวมันจะกลายเออเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเขาขึ้นไปตรงนี้แล้วผมมีอยู่
เพื่อมาแชร์
เราตามไม่ทันอ่าจะได้ไปจะได้ไปด้วยกัน
แค่นี้ แล้วไปเล่นเทียบกันไม่ได้อย่างนี้แย่เลยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
อ่า คือเราจะได้ไปพร้อมๆกัน
ก็ต้องหาประสบการณ์ให้มาแข่งกันได้ได้
อืม แสดงว่าเขาก็พร้อม support เราไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม
พร้อม support ครับผมว่าเราทุกคนนะไม่ใช่แค่หยิ่นวอร์แต่ทีมนี้แหละสี่คน
อืม
วาย ดับเบิลยู พี บี support กันอยู่แล้วใครทำอะไร
ภาพที่ปล่อยออกมาเป็นภาพที่เราใส่เครื่องแบบด้วย แฟนๆฮือฮามาก โอ้โห หลงรักพ่อหนุ่มในเครื่องแบบ
ลุคนี้ลุคนี้
เออ
ไม่หลุดไม่ยอมหลุด
<laughs>
ก็เป็นลุคที่นี่ไงผมมียศด้วย
เออ
นั่นแหละครับ
เออ
ก็
<laughs>
นี่มีคนบูลลี่เธอแล้วนะ
อะไรนะฮะ
เขาบอกว่ารปภเหรอ
เอามียศครับ
อ่
ไม่เอ
มียศ มียศ มียศ
า
ออะไรให้ไปลุ้นกันเออ
เออจะได้แบบ
โอเค
จะได้เห็นอะไรกันเมื่อไหร่ยังไงครับหยิน
เนี่ยแหละอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมเพิ่งรู้ตอนไปถ่ายละครเหมือนกัน
ว่า
อืม
ผมเพิ่งรู้ว่าจำนวนตอนมันคูณสองกว่าที่ผมรู้
โอ
อ๋อ
้
ขึ้นอีก
คือผมมาเข้าใจว่ามันมีสิบสองอะไรอย่างงี้
กลายเป็นยี่สิบสี่
มันขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งแล้วก็แบบเอ้าเพิ่งรู้เหรอว่าละครเป็นอย่างงี้ผมก็ครับเพิ่งเพิ่งรู้น่าจะเจอกันอีกยาวๆเลยครับ
อืม อืม เดี๋ยวมีอัปเดตกันใหม่เนาะ
เจอกันอัปเดตครับเขาก็ล็อกคิวไว้หกสิบคิว
โอเคค่ะ
หกสิบกิโ
เออ
หกสิบ
ล
<laughs>
ขนาดนั้นเลยอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
โอเค อ่ะ กินอินเสิร์ตลูก